สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะฮะ
Good morning
ทำไมต้องเสียงสอง
วันนี้นะคะเราจะมา พาคุณยิบไปฉีดวัคซีนนะคะวันนี้ ของแป้งฉีดครบหมดแล้วนะคะ2เข็ม วันนี้ของคุณยิบไปฉีดอะไรคะ AstraZeneca
ใช่
เมาเข็มหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้มึนหัวตอนนี้
ขนาดยังไม่ฉีดนะคะเนี่ยยังมีอาการมึนเลยค่ะตอนนี้
กลัวเข็ม
จะเป็นลมขาสั่นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะคะคุณยิบจะขาสั่นพับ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 หรือเปล่า วันนี้ไปฉีดที่ไหนคะเขานัดที่ไหน
สนามกีฬาปลาใบอ่าวน้ำเมา
ปลาใบ
อ่าวนาง
ปลาใบสนามใหญ่สนามร้างอะนะ
ไม่ร้างเขาทำใหม่แล้ว
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปถึงนู้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
มาถึงแบบแถวยาวมากครับ ดูฮะ นี่ขนาดมาเช้าๆแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหยาวมากๆเลย ดูฮะ แต่ละคนแบบยืนร้อนกัน คนก็เยอะมาก ตอนนี้ยังยืนอยู่ฮะ ยังไม่ได้นั่งเลยฮะทุกคน ดูนี่ฮะ ยังลงทะเบียนกันอยู่ ผมก็ต้องยืนรอต่อไปฮะ ตอนนี้ได้ลงทะเบียนแล้วฮะ นี่ได้กรอกข้อมูลไปแล้วนะฮะ แล้วก็นั่งรอคนที่ 975 ทุกคนดู นู่ ต้องนั่งรอต่อไปครับผม ตอนนี้ <laughs> นั่งรอหมอฉีดนะฮะ ดูสีหน้าผมด้วย <laughs> สีหน้ากังวลฮะ เป็นคนที่กลัวเข็มนะฮะ นี่ บอกหมอไปแล้วนะครับ เมื่อกี้บอกหมอว่าหมอครับ ฉีดเบาๆนะ คุณหมอก็บอกว่า จะฉีดเบาๆให้ดีที่สุดเลยค่ะ <laughs> คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ คุณหมอบอกว่าตอนนี้เที่ยงแล้วหิวข้าวมากเลย ยังไม่ได้กินอะไร ผมก็แบบชิวๆฮะ ดูแววตาฮะ เหมือนจะร้องไห้นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูสีหน้า คือกังวลมากฮะตอนนี้ จังหวะนี้แบบกังวลมาก เพราะเป็นคนที่กลัวเข็ม นั่งแบบถอนหายใจ ดูแมสฮะ หายใจเข้าออกฟูบฟาบฟูบฟาบ แบบกลัวฮะ นี่ ฉีดเลยครับคุณหมอ ผมพร้อมนะฮะ คุณหมอก็เล่นตัวจังเลยนะฮะ กว่าจะได้ฉีด แต่ผมนี่ก็ตื่น โอ้โห เสียวว่าวครับจังหวะนี้ พอคุณหมอแบบ ทายาชาเนี่ย รู้สึกเสียว เย็นวาบขึ้นมา ทำใจนิดนึงฮะ ตอนนี้ <laughs> คุณหมอฉีดแล้ว ปักลงไป ชึบ มีอาการถอนหายใจนิดนึง โอ้ย คุณหมอฉีดเข้าไปแล้วฮะ ก็สีหน้าแบบ แต่บอกตรงๆเลยว่าคุณหมอคนนี้แบบฉีด คือเบามากนะฮะ แบบไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาปักเข็มลงไปเลยนะฮะ หมอก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับคุณหมอ คุณหมอก็บอกไม่เป็นไรค่ะ
ฉีดเรียบร้อยนะฮะตอนนี้มานั่งรอดูอาการนะฮะ ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านนะ นี่ <laughs> ฉีดแล้วนะฮะเข็มแรก เดี๋ยวรอดูอาการก่อนตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรฮะเฉยๆ โอเคครับ ฉีดเสร็จแล้วนะฮะ จะกลับแล้วครับผม เขาบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะฮะหมอบอกมา มาตั้งแต่กี่โมงนะ <laughs> มาตั้งแต่10 โมงเนี่ย ไม่ใช่9 โมง ได้ฉีดตอนบ่ายโมงเนี่ย โอเคครับผมเข็มแรกก็ผ่านไปด้วยดีนะฮะไม่มีผลข้างเคียงอะไรเดี๋ยวมาดูเข็ม2กันวันที่23 กันยายนนี้นะอันนี้โอเค วันนี้บ๊ายบายครับ
ตอนนี้เกมฮะกลับมาก็รู้สึก แบบปวดแขนนะฮะ รู้สึก เมื่อยตัวแล้วก็คันเนื้อคันตัวฮะ ตอนนี้กินยาพาราไปแล้ว เดี๋ยวมาดูอาการ กันต่อครับผม